สวัสดีครับมาแล้วฮะใครๆก็เข้าครัวกับผมโป้งนะครับช่วงนี้ยังคงอยู่ในเซตเมนูไก่อบ นะครับคุณผู้ชมที่มีเตาอบที่บ้านนะ happy ดีดาได้เลยนะเมนูอบอบเนี่ยส่วนใหญ่ผมจะทำให้มันง่ายนะแค่มีเตาอบแล้วก็มีเทคนิคเท่านั้นเลยนะครับเมนูที่จะทำในวันนี้นะครับคือ ไก่บ้านอบสมุนไพรส่วนผสมตามนี้เลย มาอย่างแรกที่เราต้องมีนะฮะที่เห็นอยู่นี่คือไก่บ้านนะฮะผมเลือกใช้ไก่บ้านตะนาวศรีนะสังเกตดีๆคุณผู้ชมไก่บ้านเนี่ยเขาจะดู เนื้อเขาจะเกร็งๆกว่าไก่ฟาร์มทั่วไปนะครับแต่ว่าสิ่งที่ได้มาก็คือ เนื้อเขาจะแน่นนะมีความเหนียวแต่ว่าแบบไม่ไม่ได้เหนียวแบบไก่แก่นะจะเหนียวแบบ หนึบหนับนิดนึงเพราะว่าเป็นไก่ที่มีกล้ามเนื้อนะครับเพราะว่าไก่ไก่ฟาร์มมันจะเป็นไก่อ้วนๆใช่ไหมแต่อันนี้มันจะเป็นไก่แบบไก่เล่นกล้ามอะนะฮะ <laughs> กินแบบหากินเองอะไรเงี้ยก็จะแบบกินหนอน <laughs> นะฮะเราก็กินไก่ที่กินหนอนเออก็เอออร่อยเว้ย <laughs> นะครับอ่ะต่อมามีหอมใหญ่นะครับข่าตะไคร้ใบมะกรูดและเครื่องต้มยำเราดีๆนี่เองนะฮะแอบผสมผสานความเป็นฝรั่งนิดนึงนะผมมีปาปริก้านะเพิ่มความหอมนะฮะแล้วก็เพิ่มสีสันนิดนึงง่ายมากเลยเมนูนี้นะครับส่วนผสมเนี่ยในรายละเอียดไปดูใน foodtravel dot tv โอเคเมนูนี้นะฮะเป็นเมนูประยุกต์ครับอบเป็น oven roast แบบฝรั่งนะฮะแต่ว่าเครื่องเป็นสมุนไพรนะฮะผมใช้ไก่บ้าน ดูซินะฮะเราก็ทำการกลัดปีกเขาให้มันไขว้อยู่ข้างหลังเนี่ยบางคนก็อาจจะมัดนะแต่ผมไม่ต้องมัดหรอกเอาง่ายๆเลยนะครับก็ เดี๋ยวเราจะทำการปรุงไก่ นะครับเกลือพริกไทย บนนี้เลยถาดอบ นะครับ เราจะปรุงในตัวเขาก่อนนะฮะ ใส่เข้าไป ในตูดนี่แหละนะครับ นะฮะยัดไม่เข้าหรอกครับไม่ต้องตกใจเพราะว่ามันเล็กไป นะฮะ ชกข้ามรุ่น อืม นะฮะเข้าไปข้างในฟึบอย่างนี้ นะครับปรุงข้างนอก ชโลม เกลือพริกไทย เราจะปรุงให้มันจัดจ้านนิดนึงครับเพราะว่าตอนอบจริงๆน้ำมันจะฉะเขาออกมานะครับที่สุดแล้วมันจะไปรวมอยู่ข้างล่างนะฮะเป็น จูที่แสนอร่อย ถูๆหน่อย นะครับ เดี๋ยวหลบมา ผมจะเตรียม ตะไคร้ฮะ ฉลับไว้หน่อย ใช้ ด้ามมีดเนี่ยแหละ อืม นะครับ เจ้านี่ยัดทั้งอย่างนี้เลย ดูแล้วอย่าตกใจ พลั่วเข้าไป นะครับ ทั้งเปลือกเลยฮะเพราะว่ามันจะมีกลิ่นหอมเฉพาะตัว นะฮะ ใบมะกรูดครับใบมะกรูดก็ใส่ทั้งใบแต่ว่าเทคนิคของเรานะฮะ ฉีกให้กลิ่นออก นะครับ สาเหตุที่ผมใส่ หอม นะครับตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็ข่าเนี่ยเข้าไปข้างในเลยนะฮะเพราะว่าขั้นตอนการอบเนี่ย นะฮะมันจะกลายเป็นว่าข้างในภายในโพรงในตัวในร่างกายเขาเนี่ยมันจะเป็นการ steam นะครับแล้วก็เจ้าหอมเนี่ยเขาก็จะมีความชื้นมี juice อยู่ในตัวแล้วใช่ป่ะเขาจะรักษาความฉ่ำของไก่นะครับสำคัญมากนะฮะไม่ให้ความฉ่ำเขาหายไป เพราะความฉ่ำหายนะรสชาติมันก็จะ แห้งแล้ง ตามไป นะฮะ นี่จับยัดเข้าไปข้างในมันก็จะเหมือนกับว่ามันอบเครื่องสมุนไพรอยู่ข้างในนี้เลยนะจะหอมอยู่ในนี้แหละ นะครับอ่ะกดมาอีกทีนึง นี่ยัดเข้าไปให้กลิ่นหอมจัดจ้าน ทีนี้ ผมก็จะลง ปาปริก้าครับ ให้มันได้สี มันจะได้ความ หวานนะนี่ใช้มือถูเลย อืม น้ำมันมะกอกครับ โอเค นะฮะ ถู ที่มือเราก่อนเนี่ยติดมือเต็ม แล้วก็มาที่ไก่ เท่านี้เองนะครับผม warm เตาอบเอาไว้แล้วตั้งแต่เริ่มเลยนะครับผม warm ไว้ ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบองศานะครับเดี๋ยวผมจะอบประมาณสัก กี่มันน้อยดี อบ ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับแต่ว่าครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวเราจะเอาออกมาดูก่อน โอเคเท่านี้เองเดี๋ยวโยนเข้าเตาอบ ง่ายไหมล่ะ เอาละฮะไก่ของเราแม่สวยงามดูดีทีเดียว รสชาติดีด้วยนะครับสำคัญมากอย่างหนึ่งจะบอกทิปให้คุณผู้ชม นอกจากเราจะอบแล้วนะครับระยะเวลาในเราอบอ่ะเราเราอบไปเราออกมาเราก็ต้องพักให้อย่างน้อยครึ่งหนึ่งของระยะเวลาที่เราอบด้วยนะครับไม่งั้นไก่มันจะไม่เซ็ตเชื่อผมและเนื้อมันจะฉ่ำแล้วก็เต็มรสมากกว่าเดิมโอเค เราจะย้ายเขานะฮะนี่ผมพักเอาไว้แล้วนะครับหอมมากนะครับจะเสิร์ฟทั้งตัวอย่างนี้เลยนะฮะ นี่เขียง เสิร์ฟทั้งเขียงนะฮะ เราจะ จัด ลงเขียงโอ้โห ร้อน นะฮะเสิร์ฟไปทั้งอย่างนี้เลย นะครับ น้ำ น้ำมันที่อยู่ในนี้ นะฮะ เป็น จูสนะฮะจะไปทำเป็นเกรวี่ก็ได้นี่ผม โรยลงไปเลย ประมาณนี้ แอบเอาปาปริก้าโรย เพิ่มเติมนิดนึง เพิ่มความหอม เราเสิร์ฟคู่ไปกับมัสตาร์ดนะฮะแล้วก็มี กระเจี๊ยบย่าง เสร็จเรียบร้อยนะครับแค่นี้เองฮะไก่บ้านอบสมุนไพรนะเป็นสไตล์ไทยๆนะครับแต่ว่าผสมเทคนิคแบบฝรั่งเข้าไปนะครับส่วนผสมอัตราส่วนรายละเอียดวิธีการทำเข้าไปดูอีกทีได้เลยนะ FoodTravel ดอท ที วี และอย่าลืมควงตะหลิวกินเที่ยวไทยไปด้วยกัน